วันนี้เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติ แต่เรามองไม่เห็น สัมผัสไม่ได้ แต่อาจมีผลต่อร่างกายมนุษย์ และเมื่อมนุษย์รู้จักกับมันแล้ว กลายเป็นว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ น่าสนุกไหมล่ะครับนักเรียน ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นเรียนรู้ปรากฏการณ์นี้จากผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าครับ
นักเรียนหลายคนคงพอจะทราบแล้วนะครับว่าครูกำลังจะพูดถึงอะไร สิ่งที่ครูกำลังจะพูดถึงในตอนนี้ก็คือกัมมันตภาพรังสี กัมมันตภาพรังสีคืออะไร เกิดจากอะไร มาฟังกันเลยครับ วัตถุธาตุในธรรมชาติ รวมทั้งที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นบางอย่างบางชนิด มีการสลายตัวตามธรรมชาติ ด้วยการแผ่รังสีออกมา รังสีดังกล่าวไม่ใช่รังสี X และปรากฏการณ์การแผ่ไปของรังสีจากวัตถุนี้เราเรียกว่ากัมมันตภาพรังสี ส่วนสารที่สร้างปรากฏการณ์กัมมันตภาพรังสีนี้เราจะเรียกมันว่าสารกัมมันตรังสี โดยเบื้องต้นสารกัมมันตรังสีจะแผ่ออกมา 3 ชนิดคือรังสีแอลฟา รังสีบีตา และรังสีแกมมา ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกัมมันตภาพรังสี เรามาดูการค้นพบรังสี X กันก่อนนะครับ โดยการค้นพบรังสี X นั้น ค้นพบครั้งแรกในปีพ.ศ. 2438 โดยเรนเกน นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันที่พบรังสีนี้โดยบังเอิญ ขณะศึกษากระแสผ่านก๊าซวงเล็บเปิด gaseous discharge วงเล็บปิด ในหลอดรังสีแคโทด โดยขณะที่เขาใช้กระดาษดำคลุมหลอดรังสีแคโทด เพื่อศึกษาความทึบแสงของแผ่นกระดาษในห้องทดลองที่มืดสนิท เขาสังเกตว่าแร่แบเรียมแพลติโนไซยาไนด์ที่วางอยู่ห่างจากหลอดรังสีแคโทดประมาณ 1 เมตร มีแสงเรืองเกิดขึ้น ซึ่งขณะนั้นนักวิทยาศาสตร์ทราบว่าแร่นี้จะเรืองแสงได้เมื่อรับรังสีอัลตราไวโอเลตเท่านั้น แต่ขณะทดลองไม่มีแหล่งกำเนิดรังสีอัลตราไวโอเลตและรังสีแคโทดก็ไม่สามารถเดินทางจากหลอดสุญญากาศไปยังก้อนแร่ได้ เพราะรังสีแคโทดทะลุผ่านอากาศได้ไกลเพียง 2-3 เซนติเมตรเท่านั้น เรนเกนจึงสรุปว่าสิ่งที่ทำให้ก้อนแร่ดังกล่าวเรืองแสงจะต้องเป็นรังสีบางอย่าง ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้จักมาก่อน และรังสีนี้ต้องมาจากหลอดรังสีแคโทด และมีอำนาจทะลุผ่านสูงจนสามารถผ่านกระดาษดำไปยังก้อนแร่ได้ เรนเกนเรียกรังสีนี้ว่ารังสี X ตอนนี้เรามาพูดถึงกัมมันตภาพรังสีกันต่อเลยนะครับ เป็นเรื่องของการค้นพบรังสีที่เกี่ยวกับธาตุยูเรเนียมและธาตุกัมมันตรังสีอื่นๆนั่นเอง โดยหนึ่งในหัวข้อที่ทำให้นักฟิสิกส์สนใจอย่างมากตั้งแต่ปีพ.ศ. 2433 ถึงพ.ศ. 2439 ก็คือการเรืองแสง วงเล็บเปิด fluorescence วงเล็บปิดของวัสดุบางอย่าง กล่าวคือเมื่อนำสารบางอย่างมาตากแดด จะพบว่าเมื่อนำไปวางไว้ในที่มืดอย่างรวดเร็ว สารพวกนี้จะยังคงเปล่งแสงต่อไปได้ในระยะเวลาสั้นๆ อีกช่วงหนึ่ง และในปีพ.ศ. 2439 อองรี แบคเกอเรล ได้ตรวจสอบหาความจริงในปรากฏการณ์นี้ เมื่อเขาได้ค้นพบโดยบังเอิญถึงสมบัติที่น่าสงสัยของเกลือยูเรเนียมที่ผลิตในเชิงพาณิชย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มิสเตอร์กราฟีนจะมาเล่าให้นักเรียนฟังครับ
ครับ เรื่องราวก็เป็นแบบนี้ครับ เมื่อวันที่ 26 และ 27 ของเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2439 แบคเกอเรลกำลังวางแผนที่จะนำเกลือยูเรเนียมไปตากแสงอาทิตย์ และจะดูว่าการแผ่รังสีของเกลือยูเรเนียม จะทะลุผ่านกระดาษสีดำเข้าไป และทำให้แผ่นฟิล์มดำหรือไม่ เขาเกิดสงสัยครับว่าสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากธรรมชาติของรังสี X ที่สามารถทะลุผ่านได้ดี ซึ่งเกิดขึ้นกับวัสดุที่วางใกล้ๆกับแสงที่เปล่งออกมาจากหลอดปล่อยประจุ discharge tube หากแต่ดวงอาทิตย์ไม่ได้ส่องสว่างใน2วันที่ทำการทดลอง ดังนั้นเขาจึงได้วางแผ่นฟิล์มและเกลือยูเรเนียมแยกออกจากกัน โดยมีกระดาษสีดำกั้นขวางเก็บอยู่ภายในลิ้นชัก เมื่อถึงวันที่ 1 มีนาคม แบคเกอเรลตัดสินใจจะนำแผ่นฟิล์มไปล้าง คาดหวังว่าแผ่นฟิล์มจะถูกทำให้ดำน้อยที่สุด แต่กลับพบว่าแผ่นฟิล์มถูกทำให้ดำไปหมด เมื่อแผ่นฟิล์มได้วางใกล้กับเกลือยูเรเนียมมาก่อน ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจนี้ทำให้เขาต้องติดตามหาความจริงต่อไป เขาพบว่าเกลือยูเรเนียมทั้งหมดให้ผลลัพธ์เหมือนกันหมด แม้กระทั่งว่าจะเก็บไว้ในความมืดเป็นเวลาหลายเดือน พวกเกลือยูเรเนียมเหล่านี้ยังคงทำให้แผ่นฟิล์มที่อยู่ใกล้ๆดำมืด ดังนั้นผลจึงเกิดขึ้นเองจากเกลือยูเรเนียม และการนำเกลือไปตากกับแสงแดดนั้น ไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ดังกล่าว เขากลับพบต่อไปว่า การทำให้เกลือร้อน การนำเกลือไปบด และการนำเกลือไปละลายน้ำไม่ได้เปลี่ยนการแผ่รังสีที่ปล่อยออกมา รังสีที่ปล่อยออกมาจากเกลือยูเรเนียม เป็นตัวการที่ทำให้แผ่นฟิล์มดำและมีอำนาจทะลุทะลวงสูงอย่างยิ่ง รังสีพวกนี้ไม่เพียงแต่ทะลุผ่านแผ่นกระดาษ แต่ยังทะลุผ่านแก้ว และแม้แต่อลูมิเนียมอีกด้วย
ถูกต้องแล้วมิสเตอร์กราฟีน แบคเกอเรลได้สรุปว่ายิ่งตัวอย่างเกลือมียูเรเนียมมากเท่าใด รังสีที่ปล่อยออกมาก็จะยิ่งรุนแรงมากเท่านั้น เขาเชื่อว่ารังสีพวกนี้จะคล้ายคลึงกับรังสี X ถ้าไม่ใช่รังสี X ที่ค้นพบโดยเรินเกน การตรวจสอบหาความจริงภายหลังได้ยืนยันผลลัพธ์ของแบคเกอเรลและแสดงว่าเกลือยูเรเนียมไม่ใช่สารกัมมันตรังสีเพียงอย่างเดียว ในความเป็นจริงเมื่อเวลาผ่านไปเพียง1 ปีเศษ มารีและปีแอร์กูรีประสบความสำเร็จในการแยกสารที่มีอำนาจทางกัมมันตภาพรังสีสูงกว่ามากถึง2ชนิด คือเรเดียมและพอโลเนียม ดังนั้นจึงปรากฏชัดเจนว่าอะตอมของสารบางอย่างปลดปล่อยรังสีได้เอง โดยรังสีนี้คล้ายกับรังสี X ซึ่งสามารถสร้างขึ้นได้ในหลอดปล่อยประจุ จึงกล่าวว่าสารเหล่านี้มีสมบัติทางกัมมันตภาพรังสีตามธรรมชาติ การค้นพบของแบคเกอเรลทำให้นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆดำเนินการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมในธาตุชนิดอื่นอีกว่ามีธาตุใดที่จะแผ่รังสีได้อย่างยูเรเนียมอีกหรือไม่ และทั้งสองก็ได้พบว่าทอเรียม เรเดียม และพอโลเนียมสามารถแผ่รังสีได้เช่นเดียวกับยูเรเนียม